เล่นมอเต์ไฟมา5,700เกมเหรอ5,700เกมเล่นเยอะมากครับผมเฮ้ยบัตเตอร์ไฟแข็งแกร่งเอาเรื่องว่ะเฮ้ยแล้วก็เป็นเกมที่จะขึ้นร <ot. off> <Portuguese> <that> ้อยดาวด้วยแสดงว่าเขาต้องดาวสูงเหมือนกันนะครับผมขอคุณมากนะครับไทเกอร์ตกมม้50ดาวขอบคุณมากนะครับเอาว่ะ มาดูกันว่าบัตเตอร์ไฟแข็งแข่งเข้าจะจะไหลย,ยังไงผมยังนึกไม่ออกเลยเนี่ยฮีโร่ฝั่งเขานี่ก็ดุเหลือเกินมาเดีผมต้องออกสัเลื่อนนะครับแบบนี้เลยแบบนี้เลยเออเขาจะไหลย,ยังไงวะดูฮีโร่ดิมีลูกมีมอตอสมีเพน่าคือไหลาย,ยากมากนะครับเพราะว่า มาเป็นตัวแก้บัตเตอร์ไฟซะเยอะเลยมาเดินสามเดินสามแต่เอ้เพื่อนๆพ่อรู้ไหมว่าไอหน้าชื่อ SCI นี่คืออะไรอะเป็นชื่อนี่เหรอเลิกชมลมแล้วปะที่มันคนเลี้ยงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าโอ้ เฮ้ย hey, สวยเอาโอ้โหกาลีมาแล้วหนึ่งศพมาเดี๋ยวอย่าให้ผมเลเวลสี่นะผมบอกเลยผมยิงยับนะผมเล่นสายร,รถคูดาวโหดนะครับคือผมเอาพอลังแสงนี่มานะพลังแสงสีเหลืองที่แบบว่าเป็นไอ้ลูกกลมๆด้านบนอนะให้ป่ะลดลดอันติเมทสิบเปอร์เซ็นต์นะครับรถคูดาวอะ่ะ คือเราออกแค่ครูดาวสามสิบเปอร์เซ็นต์มันก็เป็นสี่สิบแล้วนะครับย้ำล่างย้ำล่างไปวางบ่อมรณะบอ่อมรณะ,อรรณะเออนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหบัตเตอร์ไฟสับยับยังไม่ยับทียังไม่ยับทีมบทผมวิ่งผมไม่อยู่แล้วกาลีสายสับตีนแตกแต่บัตเตอร์ไฟ อาซูนะของเราอาซูนะอาซูนะไม่รอดว่ะเฮ้ยผมบอกแล้วว่าเขาจะหลย,ยังไงวะยกเว้นว่าแบบผมยิงไดมิอันติหรือไมก็คาเฟ่ยิงอันติให้แบบฝั่งตรงข้ามเลื่อนน้อยๆน,นะเขาก็จะหลายได้อยู่นะครับไปๆๆเรามีอันติแล้วอตอนนี้ครูดาวเราอยู่ที่20%บวกพลังแฝงเป็น30 ยิงท่าหนึ่งวางไปอีกโอ้โหโอ้โหแม่งเยเอ้ามันวางอาสีไปแล้วว่ะดูสวยจัดบอม <c coworkers> รณะเจะตายแล้วเพื่อน้ยกบโอ้โหได้คิวด้วยบัตเตอร์ไฟเข้าไปแล้วก็ตอนนี้ไปเข้าไปเลยบัตเตอร์ไฟ เนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยมันต้องมีแบบว่าพวกเราต้องทำาดเมดให้น้อยๆอ่ะแล้วเขาจะได้ไหลย,ยับๆนะครับต้องรอโอ้ยกบโอ้โมอตอนแม่งมาจากไหนวะไม่ได้แล้วผมต้องผมว่าสลับเรียนดีกว่านนะมาเข้าสู่โหมด ยิงอันติรัวๆดีกว่ายิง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 อ้าวยิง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 โอ้โหมันมันแช่อะมันแช่ก็ยังไม่รอดครับผมบัตเตอร์ไฟได้ไหลแล้วตอนนี้ยังไม่ไหลนะบัตเตอร์ไฟนี่แค่ได้แอซิดก็ไหลได้แล้วนะครับผมไม่จะเป็นต้องคิวนะครับอันนี้คือข้อดีของมันเลยนะ มายิงอัติรัวๆกำลังจะเริ่มขึ้นเยเกือบตายสลิมสลิมเกือบตายเพื่อนผมกำลังจะขึ้นไปตัดเลื่อนนะครับโอเคเอาได้เลยเนี่ยสลิมมันโลแล้วนะครับ เฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องเกินเอาเรื่องเกินยิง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 ต้องตายแล้วนะต้องตายแล้วเอาเรื่องไงจังหวะนี้กบดูดสวยจัดจัดโอ้โหโชคดีมากเลยหยิบกาลีมากเกมนี้ยิงมันมากคือฝั่งเขาไม่มีรัวสักตัวเลยเปพืน มายิงอัตติดีกว่าอุ้ยจะตายจะตายมีคนจะตายยากหน่อยนะน้องชายผมสับตีนแตกเว้ย <c oughs> เออสปินมาก็แบบนี้แหละ <c oughs> เดี๋ยวผมไปเก็บมานาหลังต้อมนะครับเดี๋ยวผมจะไปยิงอตัตติต่อ เฮ้ยสวยแล้วรถรถรถนั่บูบับมาเอาเรามีตัดเลือดพอดีเลยโอ้โหสวยมากเอาแล้วไงจังหวะนี้เราบอกบรณะใส่สลิมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเคาเฟ่ต้องไปช่วยก่อนครับไปช่วยคาเฟ่ก่อนคาเฟ่นี้แตกว่ะ ตีธรรมดาก็ตายเอาดีบัตเตอร์ไยฟยังไม่ได้ไหลหดหดเลยวะ่ะโอเคมาครับผมยิงอันตีโอ้อารนะาไปไหลดีแลกนะกบมากบมาเฮ้ยโดนว่ะ อองลงผมว่าเล่นบนดีกว่าเพื่อนจริงๆเล่นง่ายมากเลยคือเขาไม่มีล้วงสักตัวเลยมันเลยทำให้แบบว่าคาเฟนี่หรือกับผมเนี่ยเล่นฟรีมากๆดูดิผมยิงตัดเลือดไปก็ครึ่งหลอดแล้วนะครับ เขาปล่อยมันก่ด้านล่างนะมาสูตรครูดาวอันติมาอีกแล้วเดี๋ยวยิงอันติไปเลยดีกว่ายิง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 เอาแหละเขาเสียอันติไปแล้วนะดีแลกเสียอันติไปแล้วนะนี่แหละแต่ผมอันติครูดาวแค่12บสองวิอีก12บสองวิยิงได้ต่อนะครับ นี่คือสูตรกาลีมาครับทีดด้านล่างจัดไปมีฮิวจะไหวหรือเปล่าไม่ไหวนะผมแรงจัดเอาเด็ผมตีป้อมอย่างเดียวอะเด็คนจริงตีป้อมครับ สูตรกาลีตีป้อมยิงดีแลกคููดาวอันติไม่ทันละสิเฮ้ยกบดูสวยจัดโอ้ยอาซูนะายังไงโอ้โอ้เรียบร้อยจบเกมเลยครับเออ ก็ร้อยดาวในสุดก็ร้อยดาวไอ้ดีนี้นี้กาลีทำได้ไปสามสิบสี่ถือว่ายิงสบายมากนะครับเกมนี้นะครับดูดีว่าบัตเตอร์ไฟเล่นมากี่เกมอะเล,เล่น 5, บ, 5, บัตเตอร์ไฟมาห้าพันเจ็ดร้อยเกมเหรอห้าพันเจ็ดร้อยเกม เล่นเยอะมากครับผมแต่ในแรงสอบไอผมว่าไอเนอในแรงจากอันดับเฉพาะฤดูการทั้งหมดตอนที่แบบว่าฤดูการตอนที่แบบมันเพิ่งมีฟังก์ชันไอเนี้ยฟังก์ชันนับอะเกือบสามพแต่ถ้าสมมุติว่าตั้งแต่เปิดเกมมาเนี่ยเล่นบัตเตอร์ไฟไปเกือบ6,000เกมนะครับ <laughs> ถือว่าเยอะมากบัตเตอร์ไฟคนนี้แต่เราก็แบกเขามาได้เออเห็นป่สุดยอดนะครับร้อยดาวพอดีเลย ขอบคุณมากนะครับพากรส่งมาให้100ดาวอขอบคุณมากนะครับไฟลุกเลย